สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ๋าค่ะ
อิงค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าคันนี้เลย Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด M สีขาวมุกนะคะ
ค่ะ วันนี้
คันนี้พิเศษอะไร
พิเศษเพราะลูกค้ามีความต้องการที่จะแต่งให้คล้ายกับ V-Cross
โอเค
โอ้ยมันบอกบอกเลยว่า
รับทราบ
อ่า ขบวนการในการแต่งที่ลูกค้าเขาส่งรูปมาตึ้ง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 ฉันบอกเลยว่าฉันหายากมากแก
โอเค เดี๋ยวพาไปดูว่าติดตั้งอะไรเพิ่มบ้างให้เหมือนกับ
โอเค
V-Cross นั่นเอง
ที่ข้างหน้าก่อนเลยข้างหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวรุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยตัว Highlander เกรด M นะคะ อ่าพอเห็นด้านข้างก็จะเห็นชัดๆเลยนะคะ มาทั้งคิ้วล้อ บอกเลยว่าคิ้วล้อตัวนี้ เหมือน V-Cross ตัวใหม่เลยนะแก ฉันบอกก่อนเลยว่า
อือฮึ
อันนี้หายากมากเลยนะ เพราะว่าโรงงานเขาก็ต้องทำบล็อกนู่นนี่นั่นใช้
แล้วแล้วไปขุดหามาจากไหน
อ๋อมีความสามารถพิเศษค่ะ
ไปไปหาว่า <laughs> ไปหาได้มาจากไหน
ฉันมีความสามารถพิเศษค่ะ ก็คือการดิวนะคะ
อ่ะ
ก็ ดิวกับโรงงานนะคะ แล้วก็เร่งทำให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าในสิ่งที่เราเร่งทำให้ลูกค้า บอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าก็มารับเองลูกค้าเดิน
สุดยอดเลย
เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ จังหวัดขอนแก่นเป็นบอกเลยว่าเป็น เอฟ ซี ของ YouTube เรานะคะ
อ่ะ ถัดมา
อ่ะ ถัดมานี่ไงฉันก็ลืมเลย
ราวหลังคา
ราวหลังคาค่ะ ตัวนี้นะคะ ไม่เน้นใช้งานนะคะก็เน้นสวยงาม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ถามก่อน อันนี้แบบเจาะหรือแบบติดกาว
ติดกาวค่ะ ถ้าแบบเจาะเราก็ไม่ไม่เน้นเราจะไม่เน้นให้ลูกค้า
ไม่แนะนำใช่ไหม เพราะมันต้องเจาะหลั่งคารถ
ใช เพราะว่าจะมีจะมีปัญหา
โอเค
ในภายที่แบบลูกค้าใช้งานเป็นนานๆแก
โอเคถัดมาคือ
อ่าถัดมานะคะ ตัวนี้อยากจะ present เหมือนกัน
sport sport bar นั่นเอง
sport bar
ซึ่งมันเหมือน V-Cross มากๆ
อ่าใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ นะคะ อ่าให้ดูชัดๆว่า ตัวนี้บอกเลยว่า แทบจะเหมือน V-Cross เลยนะ
อันนี้อันนี้คือทั้งชิ้นนี่คือแบบทำสีทำสีอันนี้ด้วยใช่ปะ
ทำด้วยค่ะ
ชิ้นเนี้ย
ใช่ค่ะ
โอเค
เราบอกเลยว่าเราทำคล้ายมาก ถ้าไม่สังเกตจริงๆ ตัวสัญลักษณ์ข้างด้านข้างนะคะ ตัว Highlander แล้วก็ ตัวรุ่นเกรด M นะคะ แทบจะไม่รู้เลยว่าคือ V-Cross หรือ Highlander
อ่ะ
อ่าบอกเลยแบบนี้เลยค่ะ
คือที่มันที่มันที่มันดูดูรู้ก็เพราะว่าไม่มีสัญลักษณ์สี่คูณสี่เนาะตรงนี้ติด่แค่นั้นเอง
ใช
แล้วก็ล้อแม็กใช่ไหม เพราะว่า V-Cross แม็กจะดำ
แม็ก
อันนี้จะเป็นแม็กเกรด
ใช่แม็กจะดำ
M นะคะของ เอ็ม วายยี่สิบสี่
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวให้อิงพาไปดูข้างใน
ไป เดี๋ยวไปดูข้างในนิดนึงนะคะสำหรับเกรด M เนาะแต่จริงๆเราเคยรีวิวเกรด M ไปแล้วนะ เอ็ม วาย ยี่สิบสี่
อืมใช
อ่ะ
่
ก็คือภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังเนาะสีดำ แล้วก็หน้าจอแสดงผล เอ็ม ไอ ดี นะคะ ใหญ่ขึ้นนะคะ อ่า ตรงพวงมาลัยก็จะเป็นอ่าหุ้มหนังนะคะ แล้วก็หน้าจอจะเป็นขนาด เก้า นิ้วนะคะ แอร์เป็นแอร์ดูโอนะคะ แยกซ้ายขวานะคะ ปรับอิสระเลย มีระบบความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ก็คือ
อืม
เอ ดี เอ เอส นั่นเองนะคะสำหรับเกรดเกรด M เนาะ
อ่าแล้ว
แต่จริงๆ ลูกเล่นเขาแบบสวยอยู่นะ แผงประตูแผงประตูเนาะ
ใช่ส่วนอ่าท่อนห้องผู้โดยสารนะคะก็เป็นเบาะหนังนะคะตัวนี้มีแอร์หลังให้พร้อมที่เสียบบลูทูธนะคะใช้ได้เลย
แต่คอนโซลเอ้ยไม่ใช่ดิ แต่เพดานข้างบนเขาจะเป็นสีดำเนาะเกรด M
นะ สีดำอ่า
ดูดุดัน ดูแบบ
ให้ดูนิดนึง
ดูดีอะดูหรูอะ
ดูหล่อเลยอ่ะเออ
เออ ดูหรู
อ่า
ก็คลิปนี้นะคะ
คันนี้ คันนี้ไม่คันนี้ไม่มีอะไรมากใช่ไหมคะอิง
ก็คลิปนี้จริงๆอ่ะเราพามาดูแนวทางการแต่งนะ ไม่ว่าอ่าที่เราให้ดู
อืม
มิวเอ็กซ์ แต่งหรือว่ากระบะนะคะ ก็คือถ้าใครอยากแต่งแนวไหนนะ
ใช่
ก็คือสามารถสอบถามพวกเราได้นะคะอ่าเราก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าแนะนำเกี่ยวกับอ่าการแต่งรถนะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าแต่ละคนนะคะ ว่าชอบแบบไหนเนาะ
ขอให้แต่งไม่แตกต่างแหวกแนวไปก็พอ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
ใช่ ก็ ถ้าใครชอบแบบนี้หรือว่าอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะและก็อ่ย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลล์สองคนด้วยนะคะ
อ้ออีกแล้วโอเคค่ะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราอ่าเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะอู้พูดจบไม่ถูกละอ่างั้นบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย